หวัดดีเพื่อน อ่า มา part นี้ผมขี้เกียจพูดเปิดว่ะทุกคน ชิวๆไป ไปดูกันเลยดีกว่า ไป ไปดูเลย โอเคครับผมพร้อมรับรับหน้าที่แล้วครับ เอ่อ ผู้ใหญ่บ้าน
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 ผู้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านหมู่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บัตร
คุณ
หมู่แหลมโพ
เอ่อ
หมู่แหลมโพซิตี้
จะสอนงานอะไรผมครับผู้ใหญ่บ้าน ผมมารับงานแล้วฮะ
เพราะตอนนี้เรา เราต้องการบีตรูทกับข้าวเพื่อเอาไปแลกเป็น Emerald
บีทรูท บีทรูทคืออะไรวะ
บีตรูทข้าวแลก Emerald แล้วก็เอาแครอทไปปั๊มลูก
เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ม้า
ผมปลูกข้าวก่อนแล้วกัน
อา เน้น เน้น เน้นบีตรูท อย่า อย่าเน้นข้าว ข้าวมีเยอะแล้ว
อ่าเน้นบีทรูทเหรอ
บีต อ่า บีตรูทก็คือไอ้ ไอ้มึงเห็นเมล็ดนี้ไหมเดี๋ยว
ก็คือเอาก็ก็คือเอาบีทรูทก่อน ถ้าที่มันเหลือ ก็วางข้าว
ใช่ ๆที่เหลือค่อยปลูกข้าว นี่ ๆ บีตรูทคืออันนี้ เมล็ดเมล็ดนี้
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่
เอามาครับผู้ใหญ่บ้าน
เอาไป
เราได้รับงานแล้วทุกคน เดี๋ยวปลูกข้าวก่อน เอ้ยไม่ใช่บีทรูท
เออ
ไปแล้วฮะ
เดี๋ยวหน้าที่มึงก็หมดแล้ว ปลูกแค่นี้ เดี๋ยวใช้ เอ็น พี ซี ทำแล้วกัน
ก็ต้องทำใจนะ เราทำเช้ากินค่ำ จำค่ำกินเช้า เฮ้ย อ้าว งงงง เราได้งานแล้วฮะ ได้งานแล้วฮะ โอ้งานเราง่ายอ่ะวันนี้ หมดแล้ว ปลูกข้าวเลยแล้วกันนะจ๊ะ ปลูกเสร็จแล้วปลูกข้าวปนไปเลยไม่เป็นไรใช่ไหม ปลูกปนเลยนะ
ไม่เป็นไร ปลูกไปเลย
ได้ครับผู้ใหญ่บ้าน
มา ๆ ใคร ใคร ใครจะมาทำหน้าที่อันน่าเบื่อ
ผมทำได้นะถ้าไม่มีใครทำผู้ใหญ่บ้าน แต่ว่าผมขอปลูกข้าวก่อนแป๊บนึง ผมปลูกข้าวเสร็จแล้วครับผู้ใหญ่บ้าน ผมพร้อมรับงานต่อไปแล้วฮะ
ของ ว่า
ผู้ใหญ่บัตร ผู้ใหญ่บัตร นี่ผมตัดขนแกะอยู่ผู้ใหญ่บัตร
<laughs>
อืม
<laughs> เฮ้ย กู กูอยากเป็นไอ้นี่อะ กูอยากเป็น ไม่อยากเป็นผู้ใหญ่บ้านอะ
กูอยากเป็นเศรษฐี
สอโส
เออ กูอยากเป็น สส อะ
สมาชิกส้มสร้อยอ่ะ
เฮ้ย
ผมพร้อมแล้วฮะ เราจะได้งานใหม่อีกแล้ว งานเราคืออะไรครับผมผู้ใหญ่
งานเราคือเอาไอ้คน คน คนโตเต็มวัยไปใส่ช่องตรงนู้น
คนตัวเต็มวัยไปใส่ช่องตรงนู้น โอเค
แล้วก่อน ก่อนที่จะใส่เห็นตรงนี้ไหม คันโยกเนี่ย
ก่อนที่จะใส่โยกกันโยกก่อน
โยกให้มันลงมาอย่างงี้ก่อน
โยก โยกซ้าย โยกขวา
อา แล้วคุณไปกดตุ่มข้าง ๆไอ้นั้นไว้
อ่าเดี๋ยวนะอ่า โยกให้มันลงอย่างนี้ แล้วก็ไปลากไปลาก
คุณไปกดตุ่มข้างๆ
ไปลากผู้ใหญ่มา เอ้ยไม่ใช่ <laughs> คนตัวเต็มวัย
ตุ่ม คุณไปกดตุ่ม อา กดกดตุ่มกดกด
ตุ่มตุ่มนี้ใช่ไหมฮะ กดตุ่มปุ๊บ โอ้
โอเค แหละ เข้าไปแล้ว
โอเค ทำไงต่อครับ กดปุ่ม
แล้วคุณก็ดัน ดัน ดันดันไว้
อ๋อ ต้องดันก่อน
อย่าตีนะ
เฮ้ย
อย่าตี คุณ คุณดัน ดันให้ไปข้างสุดก่อน แต่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งยก อย่าดัน ดันให้ไปบล็อกข้างในก่อน โอเค แล้วคุณโดด โดดขึ้นมา
โอเคครับ แล้วก็ผมโดดขึ้นมา
อา แล้วคุณกดกดตุ่มทีหนึ่ง
กด กดตุ่มทีนึง จัดไปฮะ
อา แล้วคุณไปเอาดินมา ไปเอาดินมา
ดิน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  มีบอกว่าในตัวไม่มีครับไปเอาดินก่อนฮะ
ดินอยู่ไหนนู่น
โอ้ย
เร็ว ๆ
ครับผมครับหัวหน้า ผู้ใหญ่บ้านแป๊บนึงฮะ ผมไม่ทันนะ ผมมือใหม่อันนี้ ผมฝึกงานเลย โอเคครับเอาเอา
อา คุณคุณ
ได้
ดินเอา เอาดินวางตรงไหนครับ ข้างใต้เหรอ
อุดอุดข้างหน้า ข้างบน อุดข้างบน อุดข้างบน ข้างบน ตรงนี้ตรงเนี้ย
ข้างบน
ตรงเนี้ย ตรง เอา เอามาให้กู เอาดินมาให้กู เอาดินมาให้กู เออ นั่นแหละ
โอเค ไงต่อฮะ
แล้วคุณก็เอาบล็อกอาชีพ
โอเค
บล็อกชีวางไหนครับ
ขุดตรงนี้ก่อนคุณขุดตรงนี้
กดตรงนี้
แล้วคุณก็วาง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 ตรงหินเนี่ยวางบล็อกอาชีพวางไว้
ตรงหิน ตรงหินไหนอะ
เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางคุณมานี่ก่อนคุณออกมานี่ก่อน
อา
แม่งเอ้ย
คุณโดดออกมานี่ก่อนแล้วคุณอ้อมไปข้างหลัง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แม่งก็มั่วแล้วกูเริ่มมึนแล้วเนี่ย
คุณคุณทุบรถออกมาก่อนทุบทุบรถนะอย่าทุบคนทุบเฉียงเฉียง
ทุบรถ อ่า โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ทุบเฉียงเฉียง
ใช้มือใช้มือเปล่าใช้มือเปล่า
โอเค ใช่ใช่เอ้ย
ใช้มือเปล่า
กูใจเย็นครับ โอ้โห โอเค ผมตีเลยนะ
ทุบรถ เออทุบทุบไปเรื่อยๆอย่าให้โดนคนนะ
งานกูตื่นเต้นครับทุกคนตอนนี้ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่โคตรตื่นเต้นเลย กู <laughs> ผมไม่ตื่นเต้นด้วยอะไรหรอกแม่งตื่นเต้นด้วยผู้ใหญ่เนี่ยแม่ง
ตั้งใจดิ นี่นี่ดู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 อย่าเพิ่งทุบดูดู
เฮ้ย ตีอยู่ผู้ใหญ่คุณ
นี่ นี่อ่ะรถอยู่ไหนอะ
รถอยู่ที่คุณไงครับผู้ใหญ่คุณเอาไปอ่ะ
ไม่มีรถอยู่ไหน
เขาอยู่ที่คุณไง
อยู่ข้างหน้าปะอ๋อเนี่ยรถมันตกอยู่ข้างล่าง
อ่ะผมต้องลงไปเก็บไหมเนี่ย
อ่ะคุณเข้าไปในรูคุณเข้าไปในรูเก็บเก็บรถมาก่อน
ลงไงครับลงไม่ได้เนี่ย ต้องตีโอ้ย
บอกให้ลงไปในรูเหี้ย
อ๋อ
เหี้ย
อ๋อโอเคครับ
อ่ะแล้วกดชิปอ่ะแล้วคุณไปที่กล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่กอง
มาที่นี่คุณคุณคุณมาที่นี่คุณมานี่กดกดที่หินอย่าไปกดที่ตุ่มกดที่หินนี่แล้วก็เอารถใส่เข้าไปแค่นั้นอ่ะโอเคอันนี้คือคุณต้องทำพื้นฐานก่อน
โอเคครับ โอเค
ขั้นแรกโอเคหมดวันละนอน
เอาแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวซอมบี้มาแป๊บนึงยังไม่ถึงเวลา
เออเปิด
อ่าอ่าคุณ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 เข้าไปในนี้คุณเข้ามาตรงนี้คุณเข้าไปแล้วคุณเอาบล็อกบล็อกอาชีพเห็นเห็นโพเดียมไหมคุณเอาโพเดียมวางวางไว้ติดกับไอไอเสาหินเนี่ยไอไอแท่งหินข้างในตรงนี้เออแล้วคุณไปเอามาข้างหลังอ่ะแล้วคุณก็ไปคลิกที่ตูดมันตูดตัวนี้อ่ามันเป็นอะไรหนังสือเป็นอะไรเออเป็นอะไร
เปิด เปิด ตูด ตูด เอ็น พีซีเนี่ยนะ Enchant Book Bane of Arthropods ไอ วี
ไหนมึงออกไปดิมึงออกไปดิมึงออกไปดิ
เอาฮะเนี่ยมันงงแล้ว เอ็นพีซี
อันนี้ไม่เอาไม่เอา
เอ็น พี ซี งงแล้วเนี่ย
คุณทุบแล้วก็วางใหม่เดี๋ยวผมดูให้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกคุณทุบอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมดูข้างหลังคุณทุบแล้ววางใหม่อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเก็บให้เดี๋ยวผมวางให้เดี๋ยวผมวางให้ทุบทิ้งทุบทิ้ง
เพื่ออะไรวะ
มันมันติด curse มันติด curse มันไม่ใช่ของที่เราต้องการทุบ
เราได้งานแล้วนะครับ เราต้องดีอย่างนี้กว่าจะได้ของที่ดีที่สุด
อยู่ไหนอะวางยังทุบทิ้งทุบทิ้งทุบทิ้งขยะทุบทิ้งชาร์ปสามขยะไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้พูดเลยอย่าเพิ่งทุบสิไอ้สัตว์ตอนนี้หาพวก mining หาพวกนี้ก่อนขยะขยะขยะ
อ๋อ
เอ่อ infinity มีใครจะเล่นธนูไหมอย่าเพิ่งตีจะเล่นธนูไหมอะถ้าเป็น infinity อะมันมันไม่ต้องใช้ลูกธนูอะมีใครจะเล่นธนูไหมเล่นไหมโอเค
ไหน ขอดู
infinity
Emerald กระดาษ ยี่สิบสี่ แผ่นใช่ป่ะ
อ่ายี่สิบสี่แผ่นเดี๋ยว
แล้วก็ Enchant Book Infinity โอเค เราได้ที่ต้องการละ
ใช่ มันต้องเอาสิบห้าสิบห้า book บวกสมุดแล้วเอาสมุดมาเดี๋ยวกูแลกทิ้งไว้ให้โอเค ไปแลกละมัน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 ไม่สามารถเปลี่ยนได้ละมันจะเปลี่ยนไม่ได้แล้วแล้วก็เราทำตัวใหม่
อ่า
เอา Infinity
แล้วแล้วแล้วนี่คือเราแลกได้ตลอดเลยเหรองั้นอะ
ใช่แลกได้ตลอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่ามันแพงอยู่เห็นไหมมันมันราคาสูงอยู่เห็นไหมเดี๋ยวกูจะทำให้เหลือหนึ่งบาท
อืมมันมันใช้อะไรแลกอ่ะ emerald นี่เหรอ
ไอ้เนี่ย emerald ปาปาปาเห็นตัวนี้ไหมปาเห็นตัวนี้ไหมอ่ะปากดเข้าไปเห็นไหมเอาเอาเอาข้าวกับบีทรูทมาแลก
อ๋อ
emerald เห็นปะ
โอเคเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
โอเค ไอ้หนุ่มเอาดิน
โอ้ยแล้วมึงตีกูทำไมเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาดินมาอุดด้วย เออ นี่แหละเห็นไหมที่เราทำ
ฮ่า
Protection ไอ วี โอเคพอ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 
ขอดูก่อน
Protection ไอ วี ได้อยู่ เห็นไหมเห็นแล้วตัวตัวนู้นเห็นปะราคามันขึ้นเห็นปะเพราะ เราไปตีมัน
Enchant Book Protection ไอ วี
ของต่อไปที่เราต้องหาคือ ตาแมงมุม
แล้วไอ เอ็น พี ซี ทำไม่ได้แล้วเหรอตอนนี้
ก็มาใช้ทำยา จะจะเอาเหรอ
ไม่มันครบแล้วเหรอที่จำเป็นอ่ะ
ยังไม่ครบแต่เราเราต้องทำยาก่อนเพราะว่าของมันแพงเกินไปเว้ย
แล้วทำยามาทำอะไรแปลง
เราต้องให้ซอมบี้กัด เอ็นพี
กลาย
ซี แล้วก็ทำยาแก้
ตาแมงมุมเหรอ กูมีนะที่ฟาร์ม มันเป็นสปาแมงมุมอ่ะ แต่ว่า
นั่นแหละต้อง อยู่ไหนอะ
แต่ว่าต้องกูกูไม่ได้จดพิกัดไว้แต่กูทำทางกูกูขุดขึ้นมาข้างบนแล้วเดินเดินลงไปหาได้อยู่
เออ
ใครดันเหี้ยอะไร
ไม่ใช่กูอ่ะไอ้วิกดู
อืม
แล้วกูตีใครไปเมื่อกี้
ตีกูเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs> เอาก็ตีถูกคนแล้วบอกไม่เกี่ยวกูอยู่แล้วกูไม่เกี่ยว ลงถ้ำกันลงถ้ำไหมไอ้วิกลงถ้ำไป
นี่มาทางนี้กูเจอทำเลยเดียว
กูต้องไปนี่ก่อนดิกูต้องพากูต้องพามันไปเอาสปาแมงมุมก่อน
เอาสปาเอาเอาสปาแมงมุม ไปไปมาพร้อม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  ใครไม่มีอาหารเอาอาหารในตู้นี้ได้อาหารในตู้เผา
ตู้ไหน โอเค
เตาเผา
มีแล้วครับพี่
ทอสทอสทอสมีกันยังทอส
มีแล้วมีแล้ว
ดาบ pickaxe
สี่บล็อก
เนื้อ ธนู น่าจะมีได้
ทำทำป้าย เอฟ เอ ไว้อยู่ใช่ไหม
อ๋อได้ได้
ใช่ใช่ใช่มึงเห็นแล้วเหรอ
ทางนี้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 เห็นแล้ว อย่าอย่าตีสปานะเดี๋ยว
ไปลงไปเลย
ทำไปดิ
โอ้ยไอ้เหี้ย
นำไปนำไปนำไป
ลงไปเลยมันมีทางเดียวกูทำโอ้ยไอ้เหี้ยมืดนะแต่ว่าบอกไว้ก่อนถือท็อตไว้ด้วย
อะไร ไหนอะ
ลึกจานต้องลงไปอีก มันไม่ใช่อยู่ตื้อๆดีหรอ
ไปไปไหนต่อ
เนี่ยตรงไอ้นี่
นำไปดิ
ทอสแดง ทอสแดงพาไปทางไหนไปนั่นแหละ
เหี้ยหัวโน่แล้วมั้งเดินแล้วไปต่อ
ดีดีข้างหลัง ต้องช่วยหาและมันอยู่แถวนี้แหละต้องช่วยหาแล้วเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ
ไหนกระเป๋าของ นอกหินย้อยใช่ไหมไม่เกี่ยวไหมไม่ใช่จะไม่ใช่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ มันจะเป็นไอ้ไอ้นี่แหละวางมันอยู่เต็มเลย ต้องโอ้ย creeper
กูเริ่ม
ต้องช่วยหาแล้วตรงเนี้ยกูกูทำสัญลักษณ์ไว้แค่นั้นหรอก แต่มันอยู่ในนี้แหละ
ไอ้กูกูอุ้ยกูเจอสเปาไอ้นี่แต่ว่า
ต่อเลย
สเปา
แมงมุมมา
อะไรตัวตัวธนูอะ
พี่ชาย
โอ้สกิลไม่เอาแล้วไม่เอา
เฮ้ย เจอ กล่องในรางรถไฟคืออะไรวะของเต็มเลย โกลเบอรี่คืออะไรโอ้ย
กล่องอะ
เนี่ยกูได้ยินเสียงแมงมุมนะ อยู่ไหนวะบนหัวกูบอกวะ โกลเบอรี่จำเป็นปะ น่าจะของดีหรือเปล่า มี name tag มีรางรถมีละ
เอาเอา name tag name tag เอาไว้
มีรางรถไฟเต็มเลย What the f-
อ่ะเจอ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 กูเจอกูเจอกูเจอเจอกูเจอ
มันเป็นเอามันเป็นเหมือน dungeon แล้วเนาะ
เจอกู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 เจอมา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 นี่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 ทางนี้ทางนี้วิกวิกอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างบน
ใช่ปะ
เจอเพชรแต่ว่า
เออขุดมา
<laughs> ตีเพชรก่อน
นี่
กูที่เพชร
กูก็
นี่นี่นี่
ก่อน
เจอเพชรกูตีเพชรก่อน ไอ้ยายแมงมุมเยอะมาก
นี่
กูไม่ได้ตีเลยวันนั้นแม่งแบบมัน spawn เยอะเกิน
นั่นน่ะบัง
เฮ้ยตรงกูเปล่าวะ
เออว่ะ
ตรงทำไมตรงกูมีแมงมุมเป็นไอ้เชี่ยเยอะเลย
มาแล้ว ใช่ใช่ใช่มี
มึงแล้วมึงเจอยังทำไมมึงอยู่ใต้กูวะ
เจอ
เฮีย
ตรงกูเนี่ยมีกล่องด้วยแต่ไม่รู้กล่อง spawn ตัวอะไร
ได้ได้
นี่นี่นี่ตรงกู
อยู่อยู่ข้างบนเหรอ
เชี่ยมึงอยู่ไหนกันวะกูอยู่ข้างบนมึงเจอยังที่เว้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้เหี้ย โดนกูโดนกูโดน
นี่ไงนี่ไง กันกันนี่เออกาทางอยู่ไหนตรงไหนตรงไหน
หุ้ยไอ้เหี้ยพิษเหรอ
ใช่ใช่รอรอรี
มากินอาหารก่อน
ขึ้นขึ้นขึ้น
ก่อนรีรี
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน แต่กูปักโอ้อ่ะกูกูปักกูปักท้อสีแดงมาแล้วโอ้
ข้างล่างก็มีข้างล่างตรงนู้นก็มี ข้างล่างข้างล่างตรงนี้ก็มีเอาข้างล่างก่อนไหม
ข้างล่างเป็นสปาแมงมุมเหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่ใช่รีรีรีเลือดได้เต็มก่อนรีเลือดได้เต็มก่อนคือแมงมุมอ่ะมึงกดไอ้นี่ค้างเลยให้มันกระโดดไม่ให้มันดังตึ้งทีนึงแล้วมึงก็ฟัน กดกดกดโล่ค้างกดโล่ค้างไว้ให้มันดังตึ้งทีนึง
จัดไปพร้อมแล้วไหนตรงไหน
เนี่ย
ไปดิ
เนี่ยในรูเนี่ย ทางไปไหน นู่นฝั่งนู้นอ่ะ ไปดิ เอาให้ ตีใยมาก่อนต้องตีใยก่อน อย่าเพิ่งไงเนี่ย เออแล้วก็ตี ปักแล้ว
เชี่ย พิษ เชี่ยพิษแมงมุม หนักจัด
อยู่ด้านบนตัวหนึ่งนะ
คุ้มกันข้างหลังไว้คุ้มกันข้างหลังไว้แล้ว
ทำไมมันไม่กัดอะตัวนี้
รุมมันไหมวิก
โอเคโอเค
รุมไหมว่ามันไม่กัด
ได้
เอานะหนึ่งสองสาม
ห้าตั้มมือ ลงเลย
โอ้ย <laughs> อย่าดิวะ ในนี้มันก็ไปยุกกันเลยอย่าไปยุกมัน
อ่าแมงมุมอยู่ข้างบนหัวเห็นปะ
เห็นแล้ว
ใครไม่ยุ่งเรายอมไม่ยุ่งมัน
ตายเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ยอยู่เฉยๆดิ
เฮ้ยมึงทำไงมันไม่สปาวอ่ะ
โอเค ก็แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงอ่าหนึ่ง
เหี้ย pro player เว้ย
หนึ่งสองสามขุดให้เป็นห้อง
ขุดไปฝั่งไหน
เห็นไหมเห็นเห็นกูวางวางวางโค้งให้แล้วเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ทำให้เป็นห้องสี่เหลี่ยมอ่ะ
ทำให้เป็นห้องสี่เหลี่ยม
แล้วก็ขุดขุดขุดลงไปอีกเท่าไหร่นะ ถ้าจำไม่ผิดแต่ขอดูดูไกด์ก่อนน่าจะหก หกหรือสาม pickaxe พอไหม
พอพอ กูใช้ pickaxe diamond มันก็ใช้ diamond เบอร์
ใช้ใช้ได้ใช้ได้
diamond ตีได้นานจะตาย
กูมีสำรองหนึ่งอันด้วย ต้องทำต้องทำแถบประตู ต้องแบบตรงนี้ ออกไปออกไปเดินออกไปเลยเดินออกไปเลย
เสร็จแล้วอ่ะ
อ่า นี่เดี๋ยว
นี่น้ำมานี่
เดี๋ยวกูจะทุบไอ้ตรงนี้ออกแล้วน้ำมันจะไหลมา แล้วเราต้องรีบมาตรงนี้แล้วก็ปิด ปิด
อืม
ปิดทางตรงนี้ ปิดทางตรงนี้ ปิดตายไปเลย โอเคนะ
โอเคกูรอปิดให้ไป
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูเข้าแล้วปิดเลยนะ
อืม
ปิดเลยปิดเลย ปิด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 ทั้งหมด นี่ไง นี่ไง
เฮ้ยทะลุ
เฮ้ยเข้ามาได้ไงอะ
ทะลุไอ้เหี้ยทะลุ ไอ้เหี้ยทะลุเฉย ไอ้บิวตัวที่สองมาแล้วตัวที่สามมาแล้วตัวที่สี่มาแล้วไอ้บิว โอ้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอ้เหี้ยโล่โล่ ตีข้างบนเลยเดี๋ยวดันโล่
เช็ดทำไม ฟ้าอุดอุดทางก่อนฟ้าอุดทางก่อน
ไอ้เหี้ย อุดยากจัดวางไว้ติด อ้าว ที่ฟาร์มแมงมุมเสร็จแล้วนี่หว่า ฮะ เมื่อคืนมึงอวดเก่งอยู่เลย
ไม่ ย
เดี๋ยว
มีมี
พาตานี้กลับขึ้นไปดีกว่า
มี สมีสต็อกไว้อยู่แล้วตาแมงมุม ตาแมงมุม แล้วก็มีสต็อกไว้แล้ว
เพื่อนเราทำไว้เรียบร้อยแล้วว่ะทุกคน
ใช่ๆ ๆ ใกล้ปราสาทพอดีเลย กู กู กูบุกเข้ามา
ขยันทำเกิน ผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ย แล้วเหมือนตอนนี้มันทำ เอ็น พี ซี ครบแล้วด้วยมั้งเนี่ย
ทำป้ายแปะ
แปะ แปะตรงไหน
แปะข้างบนตรงเนี้ย แล้วก็เขียนว่ามัน มันเป็นอะไร
เขียนใน
มันเป็น
ไอ้สมุดนั่นเหรอ ว่าชื่ออะไรอย่างนั้นเหรอ
อาใช่ ๆ ๆไอ้อันแรก
ได้ครับผม
อันแรก อันแรกคือ อันแรกคือ market เอาไว้แลกของ แลก แลก Emerald แล้วก็เนี่ย
ได้ครับ
ที่ สอง แล้วก็ไล่ตามมาเลย
เออ แล้วได้ ได้ ได้เงินเพิ่มไหมเนี่ยครับ คือทำงานตากฝนเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ย ผู้ใหญ่บ้านทำอย่างนี้ไม่ได้นะผู้ใหญ่ โอเคเดี๋ยวเราทำป้ายก่อน
เออ
ทำแค่สิบอันก่อนแล้วกัน เอามันทำติดไว้ก่อนได้นี่ใช่ป่ะ
ทำป้าย
ค่อยเขียนทีหลัง
ใช่ๆ ๆ ทำแปะไว้ก่อน อ่า ตอนนี้ ตอนนี้ฟาร์มมีหน้าที่
ประ ประมาณยี่สิบ
เห็นไอ้ตัวนี้ไหม เห็นไอ้ตัวนี้ไหม
ฮะ
เนี่ย ตัวเนี้ย ก็คือมันต้องการข้าวกับ
เดี๋ยวดิ
Beetroot ใช่ไหม
คุณ คุณผู้ใหญ่ให้ผมเอาทำหน้าที่เขียนป้ายก่อนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
คุณเขียนป้าย แล้วก็เอาข้าวกับ Beetroot มาแลกด้วยเพราะว่าข้าวข้าวมันโตแล้ว
เออเดี๋ยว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  เดี๋ยวงานที่สองเดี๋ยวผมทำครับผม
ข้าวมันโต
เดี๋ยวผมติดป้ายก่อนทีละอย่าง ผมทำไม่ทันแป๊บนึง
Looting Looting
เดี๋ยวเราติดป้ายตรงนี้ Vending ไปก็เป็น Fortune โอเค
ใช้ก่อนแล้วกัน
เรียบร้อยครับผู้ใหญ่ เขียนชื่อสำเร็จ ต่อไปก็
หายว่ายากลาง
แปะ แปะไว้ก่อน
เอ่อ
แปะแปะแปะอีกอันหนึ่งด้วย
เดี๋ยวเราเอาป้ายใส่ไว้ในกล่องนี้ก่อนแล้วกันนะ
แลกข้าว เอาข้าวมาให้วัวกิน
โอเค แล้วก็ไปดูอะไรตรงนี้ เอามันต้องมีของหรือเปล่า เอาไม่มี วีด วีดรูท ข้าวกับวีดรูทหรอ ต้องไปตีก่อน
เอาข้าว แล้วก็เอาข้าว เอามาให้วัวด้วย เพราะว่าเราต้องเอา เอาหนังวัว ใช่ ๆ
โอเค ข้าวกับบีทรูทน่าจะโตหมดแล้ว ตีข้าวกับบีทรูทก่อน โตแล้วมั้งเนี่ย ใช่ปะ เออ
สแล็บ
โตแล้ว โตแล้ว งั้นเราตีเลย
Looting
ที่มืดแล้ว
อย่านอน อย่านอน
เราโดนซอมบี้งับ
โอ้ ใช่ กูจะลาก
กลางดงข้าวแน่เลยทุกคนนะ
ลาก กูจะลากซอมบี้มา ลากซอมบี้มาให้หน่อยดิ
ปลูกข้าวอยู่ครับแป๊บนึงนะ ผู้ใหญ่ จะเสร็จแล้วครับผู้ใหญ่ โอเค ปลูกข้าวเสร็จแล้ว เออ
เกิดซอมบี้ละซอมบี้เกิดละค้ำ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 
เดี๋ยวไปช่วยผู้ใหญ่ก่อน โอเคครับ เสร็จแล้ว ลากซอมบี้มาเหรอ
เอามาตัวนึง
มันจะไม่กินวัวเราใช่ไหม
นี่น่ะ
<laughs>
ไปละกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ลาก creeper มาแทนได้ปะ
อย่า
เอาซอมบี้มากัด เอ็น พี ซี
มันติดมันติด name name tag ซอมบี้ยังไงนะฟุก
Villager เฮ้ยไอ้เหี้ย มาจากไหนอีกตัวนึงอีกเนี่ย
อะไรนะ
name tag มันติด name tag ยังไงนะซอมบี้
เอาไปแปะที่ตัวมันต่อ
หรอที่มึงตีกู
ไม่ก็เอามันไว้บนเรือหรืออะไรสักอย่างอะ
เดี๋ยว แล้วทำไมมันต้องถือพลั่วด้วยอะฮึ
ไอสัตว์
คืออะไรอ่ะ
ตีกูไง
ทีเดียวเลยเหรอ
กูจะตายอยู่แล้ว
หรือ อ๋อ <laughs> ฮึ
ไอ้สัตว์
มึงเอามันใส่เรือก่อนนะ
ไปแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านโดนตบ
น่าจะได้แล้วฟ้าฟ้าฟ้าออกไปเลยฟ้าฟ้าออกไปเดี๋ยวมันตามมึงเดี๋ยวมันตามมึงสัตว์
Villager โดนงับ
ไหนอะยังไม่โดน
นี่ไง
นอนก่อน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 
กำลังไงกำลังจะโดนงับ โชคดีนะ Villager ทั้งหลาย โดนงับตูดแน่ เฮ้ย ได้ยินแล้ว ปะคะปะคะแล้ว
ได้ยิน ยังยังส่งส่งใครไปก่อนส่งปั๊มตังก่อนไหมพวกไม่เอา
ได้หมดเลยแล้วแต่เลย
งับปะ
โดน
โอ้ชัดเป็นไงพี่
โทษทีนะ Villager นายโดนงับตูด
ฟ้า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 
หันไปแล้ว
อะไรของมึงไงพวก
มันงับไม่ได้อ่ะ
น่าโดนแล้ว งับสิ มาแล้ว เฮ้ย
ชิบหาย
ขึ้นข้างบนแล้ว เฮ้ย ไฟเผา
ออกโดนไฟเผา
ตาย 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 อืม
รอยแตก
เดี๋ยวไปทำงานเราดีกว่า เอาข้าวไปแลก เอ่อ โอเค เออ เราสามารถแลกได้ตลอดเลยใช่ไหม
ก็ตลอด
โอเค Skeleton กับแมงมุมมีอะไรจะให้ไปฟาร์มไว้ก่อนไหม โอ้ แล้วผู้ใหญ่ไม่อยู่อ่ะ เราต้องไปเจอกับหัวหน้าสวนอีกแล้ว โอ้ย <coughs> เอ่อหัวหน้าสวนครับ
ไหน
<laughs> เอ่อ <laughs> หัวหน้าสวนคุณอย่าขำสิ เอ่อผมพร้อมผมพร้อมมารับงานเลยฮะหัวหน้าสวน
ไปเลยเก็บพืชพันธุ์ซะ
เอ่อ ทำอะไรบ้างครับหัวหน้าสวนสั่งงานมาได้เลยฮะ
เก็บพืชพันธุ์ซะ
อ่าที่ปลูกไว้เนี่ยนะ
นั้น
โอเคครับผม
ให้เดี๋ยวกูให้ เอ็น พี ซี มาทำให้แทนเลยดีไหมทำรั้วทำรั้วครอบไว้แล้ว
แล้ว
เอ็น พี ซี วางบล็อกอาชีพให้มัน
แล้วแต่
เออเดี๋ยวกูทำให้มึงจะได้ไม่ต้องมาปลูกทีเดียวไงมึงแค่โยนเมล็ดให้ เอ็น พี ซี แล้วมันก็ปลูก แล้วมึงค่อยมาเก็บดีกว่า
ทำได้ด้วยเหรอวะอย่างนั้น
ทำได้
ได้แต่มันจะช้า
มันช้าแต่ว่าเราไม่ต้องเราไม่ต้องดูแลสวนเลยมันก็จะเก็บให้เรา
หึมันปลูกหรือเปล่าเก็บด้วยเหรอ
เก็บด้วยปลูกด้วย ทำทุกอย่างเลย
เนี่ย
มันทำกรงล้อมคลองล้อมอะ
ใช่
โอ้นั่นถ้าจะให้คุ้มต้องปลูกแบบแปลงใหญ่เลยเนี่ยคุ้มแน่
มัน แต่มันช้า
แต่มันแปลงใหญ่เลยไง โอเคครับหัวหน้าสวนผมช่วยเสร็จแล้วทำอะไรต่อครับผม
นะครับ ได้เอาไปแลกดิเนี่ย
ต้องปลูกต้องปลูกต้นในนี้หรือเปล่า ต้น แอปเปิล หรือว่ายังไง
แอปเปิลมันปลูกไม่ได้
โอเค โอเคพาของไปแลก โอเคครับไปแลก
ดินโหลดมั่ว
Emerald เอาเลขหมดเลยนะ
ฮะ
เอาแลกหมดเลยนะหรือเหลือข้าวเหลืออะไรไว้ให้อะไรไหม
ใส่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 วัวด้วยเอาข้าวใส่วัวด้วย
งั้นเก็บ
เอาใส่วัวให้เป็นรูปหัวใจอ่ะแล้วก็แลกให้หมด
กูใส่ไปแล้วนั่นรอบนึงเมื่อกี้แต่ไม่รู้มันหิวอีกหรือเปล่า
ปุ๊บ
ลองลองดูลองดูลองดู
ทำไรลงไป
อ๋อกูใส่แกะนี่หว่าเมื่อกี้
ปลูก ข้าวให้พวกนี้
แกะแกะไม่แกะไม่จำเป็นเอาวัวเอาวัวก่อน
ใส่ละ
ใช่อะ
ใส่
อ๋อพอป้อนแล้วมันออกลูกใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่ใส่
ลงนรก
ไม่ว่ามาช่วยกู
ไม่อยากไปหาโพง
ได้ครับหัวหน้าหัวหน้าสวนแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง เอ่อโอเคผมไปละให้ผมช่วยทำอะไรครับผมต้องพาอะไรไปบ้างหัวหน้าสวน
มึงมีดินในตัวปะมีดินในตัวไหม
ไม่มีฮะ
เนี่ย
เอาดินเนี่ยอุดอุดอุดรูเนี่ยมันอะ ทำขยายฟาร์ม
โซนไหนมั่งตรงนี้เหรอ
มันมัน
มาเจอทางอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย แม่งมือกูเป็นไรเนี่ยทำไมมันวางไม่ตรงเฮ้ย ดินไม่พอครับหัวหน้าเดี๋ยวผมต้องไปขุด อ๋อ
เนี่ยพูดนายอยู่นะเราก็
<chuckles>
เออชั้นนี้ขุดได้หมดเลยใช่ไหมผมผมช่วยขุด
มันมัน
เออถ้าชีวิตจริงขุดดินง่ายๆอย่างนี้มันก็ง่ายหน่อย
หงายแมคโครแป๊บเดียว
อืมไม่ต้องเคล็ดเอวจิ้ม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 ก็ได้
แค่
<laughs>
เดี๋ยวขยายฟาร์มอยู่กับเคนเพิ่มมาแต่ไวมานี่
เฮ้ย กูเจอม้าว่ะ
พา
นะ
พา พาไปขุด พาไปตีต้นไม้เนี่ยโอ้โอ้ยเองก็ได้เดี๋ยวมึงอันนี้
ตีต้นไม้เลย
ไม่ไม่ไม่มึงอยู่กับกูก่อนก็ได้เดี๋ยวกูไปเอาแอปเปิลไงมันต้องการแอปเปิล
ได้ครับเดี๋ยวผมขอวางบล็อก
ไม่เดี๋ยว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 เล่นกับกูไปก่อนเล่นกับกูไปก่อนก่อน
ดินก่อน ผมไม่ได้เล่นอะไรกับมันครับผมทำงานอยู่คือผมได้รับงานใหญ่ ตอนนี้รายได้น่าจะดีอยู่คือผมรับรับงานอันเนี้ยนะ ใครจ้างผมได้นะเดี๋ยวรอเสร็จงานนี้ก่อนรับจ็อบเสริม ช่วงนี้ไม่พอเท่าไหร่ เฮ้ย นี่อะไรของกูวะ อืม รีบเกินงานไม่ดี <laughs> ไม่ได้ได้เอาออกก่อนเดี๋ยวหัวหน้าเห็นไม่ได้ เรียบร้อยครับหัวหน้า ตรวจงานได้เลยฮะ
นี่มาน้อง
เอา
ได้ไหม
เร็วหัวหน้าพังงานเหรอ ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ได้มันเป็นหินไงมันเป็นหินมันเป็นหิน
อ๋อโอเค
เรื่องอะไรว่าเรื่องแครอทวะยังไม่ปลูก
เออแครอทมีปลูกแต่ว่ามันน้อย
แครอททอง
สองสาม
ไม่ไม่แครอททองมันเอาไว้หนึ่งเอมอรัล
อ๋อแครอททองไม่รู้แครอททอง
เอาไว้ซื้อไม่ใช่แลกเอาไว้ซื้อซื้อแครอททองไอ้เหี้ยไอ้ป๊อกกูอยู่ไหนเนี่ย แต่ไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อก
ไอ้ป๊อกเวทมันออกไปซื้อไอ้ป๊อกเวทมันออกไปซื้อกับข้าวกับไอ้เป๊กเมื่อกี้
เดินไปนู่นดิ
ฮะ ป๊อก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 กะตอ
หนึ่ง
ป๊อกป๊อกป๊อกปอ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วมีอะไรอีกไหมต้องปลูกเดี๋ยวกูใช้แมคโครขุดเลยแล้วกันสวนเนี่ย
แม็กกี้
เรือมัน ใช่ปะ
เออเดี๋ยวกูขุดสวนให้
แม็กกี้ได้เปล่า
แม็กกี้ไม่มี อืม เออหัวหน้าครับผมขอเบิกเบิกพั่วฮะพั่วพังฮะ
เบิกพวก
ปวดพั่ว
เออของกูไอ้ฟัง
โอเคเดี๋ยวผมไปเบิกที่คลังกลางแล้วกัน
สองสาม
เดี๋ยวผมมาฮะขอเวลาแป๊บนึง
เบิก
เอาวังวังนี้มีกลางข้างกลางเลยกันเนอะ
สอง สามสี่
มีนะ
กลาง
คือเรามีผู้ใหญ่บ้านมีหัวหน้าสวนเนี่ยเราต้องทำอะไรเป็นระบบไม่ได้ เดี๋ยวเราครับไว้สัก
อืม โม่ไปนอนเร็ว
กูนอนแล้ว
เฮ้ยผมทำงานหามรุ่งหามค่ำผมไม่นอน ผมดีด
ห้ามเจงได้ไหม
ถ้าห้ามแจ้งมันก็ไม่แจ้งมันไม่สว่างดิ
ออกละไม่เร่งด้วย
อ้าว
งอนไม่เล่นละ
งอน
เฮ้ยต้องหักเงินเดือนมันนะเนี่ย
เลย
เขาเข้ามาทำงานไม่ถึงสิบนาทีเลย
ผมเป็นท่านประธาน
โอ้
ผมเป็นท่านประธาน
สาม
แม่ง
ประธานหมู่บ้าน
สอง
อยู่ให้ดีนะท่านประธานแต่ผมรอบรอบจัดการคุณแน่
จบไหม
ผมมาประธานบริษัทบอกเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนแพลน เออขาดขาดอะไรบ้างนะที่ต้องปลูกเดี๋ยวจะวางแพลนไว้
ก่อนจะ
ตรงนี้ปลูก
แครอท
บีทรูท ที่ฟุกกำลังทำนี่อะไรอ่ะ
นี่มาคุดฟังนี่กันเอง
ได้ได้ไอ้ตรงนี้คุณทำอะไรแครอทเหรอ่ะ
ไอ้แครอทแครอท ไอ้นั่นไวชูก้า
แครอท อ่า
นี่มาคุดฟังนี่ก่อนเลยนี่ฟังนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว อืมตรงนี้ โอ้หนูทำยาวละหนูหนูหนูยาวได้ถึงนู้นเลย
ใคร ใครจะหาแร่
เล่อะไรวะ
หาแร่พวกเพชร พวกอะไรพวกเนี้ยเพชรเอาเพชรมา
แร่เหล็ก
ตอนนี้ต้องการเพชร เพชรกับเหล็ก
แร่เหล็ก
ถ่าน
แร่เหล็กอ่ะ รู้จักไหม
เรื่อยๆอย่ารีบ
รู้จักไหมแร่เหล็ก
แร่เหล็กเหรอะ
ใช่ครับท่านประธาน
แร่แหลกอ่ะแร่แหลกอ่ะแร่แหลกอ่ะ
เออท่านประธานครับ
เหล็กอะเหล็ก
มีงานอะไรสั่งผมได้นะท่านประธาน
ไปกินข้าวซะไป
เออผมกินแล้วท่านประธาน
สองสามสี่
คือวันนี้ผมกำลังทำงานหามรุ่งหามค่ำผมขออืมเพิ่มเงินเดือนสักหน่อยได้ไหมไม่ก็ขอเพชรสักสองพัน
สองพันเมตร
ใช่
อ๋อมึง
มีคนเดียวเท่านั้นที่จะให้ได้
เปลืองนัก
สองพันเมตรอะ
ไม่ยอม ค่าส่งไป
<laughs> เอา แล้วกูต้องเล่นอะไรอะ โทษทีครับหัวหน้าผมตาม <laughs> ผมตามหัวหน้าไม่ทันฮะ
นอนหน่อยนอนหน่อย
มิวน่าจะไม่อยู่บ้านมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวไปนอนให้อุ้ยเอ้ามีคนอยู่นี่หว่าใครอ่ะ ที่เสียงอะไรวะโอ้ย คือตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ โอ้ยมันโฉบมา
อะไร
นอกไงนอกนอก
อ๋อ
นอก นอกไอ้เหี้ย
มันคือ ตัวที่ไม่นอน คือชื่ออะไรนะ ซื้อไม่ได้
เหี้ยจู่ๆก็ดังแล้วมาตกโอ้ตกใจหมด
ชิบหายไปแค่กระแตก แตกแล้วโม่ของกู
ผมมีให้ฮะ หัวหน้าเบิกผม ไป โอ้ โอเค ตรงนี้จะน่าจะเป็นแปลงแครอทแปลงแครอทหมดเลยใช่ไหมทั้งแปลงนี้
แม่นแล้วเอาไว้แลกเดี๋ยว
หมดละ